วัออนนี้ก็มีผู้สาวมายินเบียร์แล้วเนาะู้สาวบุ้าหน่อยสบายดีเด้อสบายดีเนะอฟซีบัสกุสกนเนาะนี่เด็กตอนรับคอสูสองเบาวพงันดีพี่น้อง มืัอนี้เนาะ <c oughs> ได้เปิดคลิปอยู่ที่บ้านเหาเองเนาะพี่น้องอันนี้สี่เดินทางไปงานดองเนาะสบายดีเดอ้อสบายดี FC บัสุขุสุคนเนาะนี่ตอนฮับก็สูสองบุพงพดีพี่น้องเองวันนี้พบพ่อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกาสีเดินทางไปงานดอง โมนะเนี่ยติดกล่องสิเดือนทางไปงานดองหมที่เฮียนนำกันเนาะสมัยเฮียนมัธยมเนาะพี่เนอะก็คือตอนนี้กะบในเฮียนจบไปกะบสามสีปีแล้วเนาะ สามสี่ปีอะไรสิบริพกรกันเนาะแล้วก็สดีมื้อนี้เพิ่นไอ้มีข่าวดีเนาะจัดงานน้องก็เลยสไปงานแต่งเพิ่นเนาะเดี๋ยวสิดท้ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกเคืนหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะสิดท้ายบรรยากาศในระหว่างทางให้เบิง่งว่าจะเป็นยังไงเนาะติดตามรับชมนุนกันเด้อพี่น้องเนาะสิดท้ายบรรยากาศให้เบิ่งตอนนี้เปิดคลิปอยู่ที่กลางบ้านเนะาะบ้านเอก โอ้ใส่จานไอส้สัตว์มาตัออันนั้นเครื่อนทีสั่งวะ่พนะพ่อเนาะผัวรายการทงเฮียนด่าเสียใหญ่นะเราก็ออกสวนละวันนี้เป็นมือพักเนะพี่น้องเป็นมือวันเสาร์อะ ปงไปวอลไลน์เนาะพี่น้องกับสีไทยบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งเนาะไปฮัดงานกับสีไทยอีกเทื่อนึงเนาะไปฝากสีเด้อกดสปุคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากพงคนดีเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะไปไมีแต่สีพอกันอยู่งานพี่น้องเลยสีไทยบรรยากาศเนาะเก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางให้เบิ้งไป คนเดียวนะพี่องเนะติดตามน้วกันเด้อว่าสิเป็นงไงเนาะงานดอกโ้โห บรรยากาศบ้านตะเสียงบน,นเนอเด้อพีร์ไปทิพย์มาทางลาดครับ ตอนนี้ก็หอดเพื่อนงานแล้วเนาะนั่ง ินทางมาคนเดียวสินออ้องเอ๋ยัขอกันอยู่งานเนาะโค้โมูโคมาเบิดแล้วหีนะืยังเนาะรับข้อเลยเบิร์ตเป็นก่อนไปขอกันอยู่ในงานเนะาะตอนนี้ก็ฮอนงาน,งานเลยด้อพี่น้องนะอนเอานาะมานะรับสองล้านห้ามาพอ,อน,นะค้อง แล้วข้าวมือซีบได้แต่ก่อนเนาะในมันเจอนุ่มก่อนมาวันซาลาไซเออร์เออวัยซาลาไซเลอร์วันนี้เป็นงานเซียวเนาะสำเร็จงานเซียวแล้วเนาะงานเพื่อนโมเป็นมูคุยิงเนาะนี่กามูคูเนาะที่เฮียนน้ำกันแล้วตอนนั้น มนหมูฟูตีกันไปโดนเลยแมนหมูต <day> ีกันไปดนเลยนะอ้าวเนาเด้อไปดียช่นช่เลยดีพีใหม่บ้าเลยกูาซตูเด็กม่ได้บอ๋อโอยบุมีคู่นะมันนี่น้เด้อีเดะฮาจับเอาแทนีดแหละฮาจับเอาเนาะรวเนาะตอนนี้ มาพิดมาพิดนี่สีพอดนะมเวนเนสีเป็นคนหองมพีงสบายดีเลยเอฟซีเลยเอออาทิตย์ฝากนีทีาตติดตามในบ่าวพวกอินดีเออส่องนีนั่นบอกเออไม่แหละบ่าวพวงยังพวอินดีกูเองยังไปติดตามฝากเอฟซีนะ มือทีมือนี้เธอว่าซ้ำยากนะคนว,านออาวาาน่าเมนูโอ้ยเอราะว่าใส่ตูดบะเมนตีใส่ตูดธรรมราดานาะมือนี้เนาะว่านนี้ก็ไปดองเนาะมือนี้ก็เจอะงานอีกงานหมเนาะ ตัวนี้งาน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 เข่าเอองานเข่าได้สำหรับทำยากแล้วนะใส่บาตรหาพันก็ถือว่าอิ่มแล้วนะต <_ an> องนี้งานต่อกันกันโ <_ an> ทรศัพท์นูคนก็จำไบ่ได้นี่ไป <_ an> เลยไปเลยเด้อตายมากเด้ตอนนี้หมูคู่กับเธอว่ามาทัน์ครบเนาะอีเมลคือซีเซิร์เบิร์ติเนาะหมูคู่เหาเนาะเซิร์เบิร์ตจะว่าตอนนี้ยังทัน,น์ครบเนาะยัง กำลังยนงตปซองสายเนาะใล่เลยกำเพ็ดใช่โอ้กำเพ็ดนเะนาเออตนะตอนนี้ก็ นีู่้่ามายินเบียร์แล้วนาะผูซ่าปู่าหน่อยฮะปู่าหน่อยปูซ่าหน้อยไสเออเพื่อได้เปิดตู้อะไรตจ้เลยผู้สาหน่อยบอเอาปูซ่าหน่อกันไม่ตื้อคนลุกสบียรกอยากยิ้มยิ้มนเด้อตั้งคอโทษกอลไฟนเนาะแต่กันเอฟซีที่ั้พเข้าใจตั้งคอโทษกอลไฟน์ด mà chắc nhung nhung nè đại sư la đại bò đại <laughs> ở mà đây ừ. ở mà à gì đấy đấy sao xúc xơ la van chạy coi giờ ăn bia của sao nhìn nhan chạy trôi chạy đi bốc cá bồ van chưa van chưa đi má nhìn nha เอาตําเอาสิตํากับผู้สาวเด้อบัดนี้เด้อหมแห้งยังสิบ่ตําเช้นี้ซื้อจะได้นสาวนนเนาะแกสาวลาลจใจมกองโอ้ยจะมาซุมนี่แเนาะ ฮะเหยืต้องกินเหยไ่อก็ไผ่ไผ่เย็นแล้ยาต้องกินต้องกินปวดกินตอนนี้เพื่นว่าถ้ากินป่ะฮะ เอามกรอาเเาตมตมตัมยกเด้อนักาสบายดีเอพินเนียสบายดีเเอพี่เลยเเพื่อนเก่าเนาะบอดีพอกันบอดีพอกันเป็นเวลาจากปีเว้ยบอดีพอกันเว้ยอ่พี่อะพี่ีเนาะอี่ีนี้ก็พอกันเรื่อยอยู่ กูเศร้าน sure ี่กะแอบซองเฟสเพื่อยอยู่มาพี่เจอกันมีอะไรจะเจอกันเมียเพร่ะเจอกันมาสั่นตอนนี้ของกับของแก้มกันสิเบิด์ลายแล้วเนาะเบี้ยก็เบิดไปซองเกตแล้วสั่นเบิร์ตซองเกตแล้วมาพิด เสียรถไทยแล้วสิจัดถ่ายนะเว้ยเสียจัดเปลวใสยังจะแก้วยังแก้วนี่โอ้สียเอามาอาบแล้วเสือกินนี่ยังสิบเปลบางยาม่บางยาเบิรแล้วสาล่างสาล่างแล้วบางยาไปไส่อกันไดไหมปายอินภาษาป๊อบแล้วภาษาป๊บแล้ว บมเมนป๊อปเรียแล้วเรียแล้วว่าไงว่าไงกนเขาห้องน้ำนาะเอาเห็นด้วยเรียแล้วพี่น้องเนาะงานอยู่บ้านบาดท่ากระซิบประมาณนี้แหละเนาะวงดนตรีวงดนตรีก็คือยังซ้อมเป้งเหมือนันย่งซ้อมเป้งใส่พรอนเด้อ ใส่พอนั่นใส่พอดนเด้นเลยใส่พอดเ้เลยเออตอนนี้จะปาดเเสียหน่อยวันนี้สี่นใส่พอดเอาเดินยินเดินยินเด้อคนนักบอลลูมเน้นนใส่พอด้เอ้เจ้ตอนนี้ก็อยากยมๆอเนาะหน่อยนึงเิดไมเต กิมงานที่เฮียนตอนเฮียนสมัยแต่สมัยอันนั้นเนาะสมัยอาณาจักรลาวหลานสามหลังแต้โดนนนเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้ก็คือมีโอกาสนึงที่ว่ามาพบพ่อกันเนาะมาพ่อกันจะเริ่มก็หักแป้งกันเดับเทขาว่าชันหักแป้กงกันเด้อย,ยินเย็นเต้ อนยังกันนาะวะโอี้กัพ่มาตนนกาี้กัอยากเทียงเนาะเพราะมันไก่เพียงแลยสามโมเนี่ยสามโมงแลีัเลีตอนนี้กับพ่อมูคูเนาะที่ว่าพ่อมูขที่ว่าเฮียนน้ำกันเนาะแต่สมัย สบสบายสสบาจักรพรรดิแต่ข้าจักรพรรดิดแลพดเอาบักนันเนาบักนันนะ่ปีเท่าปีสองพันอะไรปะปดสแปดสิบแปเ้นาะดเอาบักนันเนาตอนนี้ก็เมื่อนี้มาพอกันที่ว่ามีความสุขลายเนาะพี่น้องมีความสุขลายเนาะ เจ็ดห้าหกปีเนาะที่บริพอกันวันนี้ถ้าว่าพอกันเลยเท้างท้าพี่กุญจูห่าหรอกเฮ้ยกุญจูเครื่องมือสบายดีเนาะเออสบายดีอ่อันนั้นครูคูรูละ เย็นกนอนย้ยสบายดีบก่อทำไนดบสบายไ่ได้แล้วยก็สบายสมได้ยมีงานมเลยสบายเจ็บปวดีมเยูเรื่องานบสบายดีไอ่าีก็สบายดีสบายดี้องเลยดิสบายดีกอสบายดีดงรยราย่มีงานเนาะมีงานโมงานเพื่อนที่แล้ว งานงานมุคุเนาะวันนี้มาพบคอพบหน้าคอตากันว่าครบชุดเนาะที่ว่าไลยปีเทวะเพอกันเนาะเป็นเวลาสิบวันนี้แห่งไลยปีวันนี้วันนี้ไล่ปีวันนี้จักปีเว้ยสิบปีแล้ววันนี้สิบปีเหรอบ่บะบะเทิงบ่เทิง ดีใจสภป็นสภาพนับ <Harriet> กัน่อบล็อกปนันบลอกราแปดปีมันเอาแยกกันแต่ผหาเนาเออแต่แยกกันผหาผหา มอหนึมอสมอสามอสมหามอเจ็ดองพัอสี่จากพี่เลยประมาณเจ็ดแปดปีแล้เนาะแปปีเกปีแล้วเนาะเจปีเป็นสิปีห่แล้นี่เสียกีหน่อยเด้อเสียกีหน่อยเนาะเสียสายเนาะเสียสายพร้อมด้วยนี่ครับโมโคนะมันอุ้กกันนอนเม่ยมันอุกงกังอยู่ เมียกม่พัดาเป็นลมน้ำู้ว่าวใครมาดูให้ดีๆนะครับนั่งคนนอกเนาะ มนุกมนั่งเนเมีมาพันไปลมกับผู anyway> ้บ่าวาพบอลลมกับเหานีมนุกนคนเนาะนักไปดับอุกนำไปดับบ้านันไปดับปะนี่ไปดับป่เฮ้ยไดับเบิ่งนํำจะคองตู้กันใจเน่งนื่งนี่ว่ะวันนี้เทวามาพอกันนาะ ตอนนี้ออกมาแต่งานเด้อพี่น้องเนาะมากับพ่อผู้สาวโสนะดเนาะโสดเโสดโสดอยากมีแฟนอยู่ปะอ,อยากมีแล้วอยากมีแต่ผู้ว่าวประกาศจีบอย่างนี้งามเกินงามเกินเนาะผู้สาวประกาศประกาศจีบเด้อพี่น้องเนาะ ถ้าไฟสนใจเนาะถ้าไฟสนใจจีบได้ด้อพี่น้องกูเศราบ้านบนทินเนาะตอนนี้กำลังสีตำหมขหงฮงกำลังสีตั้มของฮงเนาะกำลังห้าสิบหากินตอนนี้รู้เสื้อกว่ายืมๆแน่จากหน่อยเมาเลย งานเป็นงานเสียวเนะ <c ười> าะแต่ว่าจะหนักจะเต็มแลนะ้ววันนี้สู้บ้างมาเลยสู้บ้างสู้เนาะตอนนี้ยังก็เช้าเอาไปสนใจเน,นาะ <c ười> ติดต่อมาด้อเอาไปสนใจเอาฝากฝากเฟซเฟซบุ๊กแก เออเปิดเคิร์นเนาะตอนนี Stanford> ้เนาะตอนนี้เหากาได้อัดไปบ้างอ่ะตากตกอนตอนนี้เห่ากา มาพังพวดแล้วเนาะเพราะว่าเอามากอะเต่นเตะแม่งมงวะ11เนาะ11มองตอนนี้ก็เจ๊งมองเลย30โมง40โมง40โมงมันก็สมมาพังพวดแล้วเนาะเพราะว่ามันโอเคแล้วเพราะว่างานเสี่ยวเนาะงานเสี่ยวเ่าต้องต้องยุดด้นนี่เพราะว่าก็สมาธิเลยเสี่ยวเนาะต้อง บ่ได้มาซะซะเนาะแต่ก็มีมาพบหน้าพบตาเพื่อนที่รู้คู่ที่สมัยเฮียรน้ำกันเนาะะเดี๋ยว่นมอจิตทันกาตอนนี้กะผ่านไปกัน30ปีแล้วเนาะ30ปีที่36หหปีแล้วที่ว่าบริคอพันแต่ว่ามือนี้คือโอกาสที่ทะเรียกว่าขอกันทะเลว่าจัดหนักแน่ชักหน่อยเนาะ นักแน่จากน่อย,ยเพราะว่าจเติมคาราเบลรถเออถ้าจะได้ก็ฝากเอฟซีหรือฝากเอฟซีปรนะจุบุญสมพลเนาะคนไคนลคก็แชร์กดติดตามเพื่อให L ้กำลังใจของพวงคนด,ดีๆเนาะเดี๋ยวคลิปต่ตอไปตอนนี้ก็เสียงเพลงก็จะเข้ามาในจากนะ่อยเนาะจะได้กับฝากเอฟซีประจุบุญสมนั่นแหละ ของมาปิดคลิปเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ะสีพอจบสำนีเด้อคุณน้องพอกันคลิปหนาเด้อบาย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 นะคอ,อ,อกันคลิปนนหน้านะเพราะว่าคลิปหนาเคลิปเกี่ยวกับยังเนาะพี่ดองแต่ว่าคลิปนี้พอจบไปก่อนเนาะพอกันคลิปหนาบ๊ายบายโอเค